ของเรา ตอนนี้มี 17,000 ฉันได้อะไรบ้าง ไปเริ่ม มันต้องมีความแบบได้บ้างแหละ 17,000 ขนาด ว้าวแรงมาก เปิดมาก็ได้เลยเหรอ เออ เอาเถอะ ขนาดนี้แล้ว นั่นแหละ เออนะ จะได้กี่โมง วิ 14,000ก็ให้มันได้หน่อยลูก S สักอันออกเถอะ งัดออกมาขนาดนี้แล้ว แล้วยังไม่ออกนะ ฉันเอา เฮ้ย เออ เห็นไหม มันต้องออกสักอัน แน่นอนว่าฉันต้องได้ S แน่นอน เฮ้ย ทำไมไม่ออก S วะ 9,000 แล้วอ่ะ 9,700 แล้วอ่ะ รับไม่ได้ ต้องได้สัก S วันนี้ เฮ้ย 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 พี่ไลฟ์ทุกวันไหมคะ ไลฟ์ทุกวันครับ แต่บางวันก็ไม่ไลฟ์ เออ เข้าใจปะ ว้า ออก มันดีใจตรงไหนวะ โอ้ฉันไม่อยากได้ตัวนี้ฉันไม่ได้อยากได้ฉันเล่นไม่เป็นตัวเนี้ย การ์ดตัวนี้อีกแล้ว โอเคอยู่ อย่างน้อยก็ได้ S อย่างน้อยก็ได้ S พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน Oh my gosh what is this โอเค ไม่ได้ ดูแค่นี้ก็ออก ไป เริ่มใหม่ เริ่มใหม่สิ สักอันเถอะ ถึงบ้านแล้วดีใจ อุ้ย คุณวอร์ม ไม่เจอวานิดาใช่ไหม คิดว่า S ปะ ทุกคนคิดว่า S ไหมครับ ร้อนเวอร์ คิดว่า S หรือ A ครับ S จริงเปล่า จริงปะ S จริงไหม ถ้าฉันเปิดขึ้นมาไม่ S ล่ะ A หมด เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรวะ โจมตีมึน ไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ โกงโกงฉันไม่ได้โกงฉันเปิดมา5 รอบแล้ว เปิดมาหลายรอบแล้วไม่ได้ ของดีจริงเหรอ เฮ้ย ตีมือ